วันนี้สบายหน่อยมาออกงานมีโอเดสเปิ่นมาขับรถเธอสบายใจหน่อย
เดี๋ยว ลูกโอเดสขับรถเนี่ย เขาจะไปตังใดเลี้ยวตังใดซื่อไปตังใดถอยไปตังใดบอกด้วยกัน
เดี๋ยวถ้าเจอสี่แยกหน้าหันนะ ตัวเลี้ยวขวาเนอะหน้างานจะอยู่หิมหนทางฮะนะ
งานที่เขาจะไปวันนี้นะ โอเค
เลี้ยวขวาเลยเนอะ
เลี้ยวขวา อ๋อที่เปิ้ลนั่งนักได้กะ
ครับตีนักนักฮะนะ
โอเค โอเคอันเปิดไฟเลี้ยวเลี้ยวซ้าย
โอ้ ก็จะเลี้ยวไปอย่างซ้ายนะ
ก็มันเป็นขวา
บาดใจ
ก็น้องบอกพี่เลี้ยวขวาเหรอ
เลี้ยวขวาหมายถึงเลี้ยว
สะพาน หูกะคนเมืองพ่อเป็นเมืองแม่เป็นเมืองเลี้ยวขวาก็คือสะพานเนี่ยที่ตบไฟเลี้ยวซ้ายละเลี้ยวละเลี้ยวละ
เออ ก็นั้นมันจะเป็นเทิร์นไก่นะนี่นะโอ้
ขวาภาษาเมืองว่าไง
สะพาน
ก็พี่เลี้ยวถูกแล้วเหรอโอ้บอกหูเรื่องเหรอนี่
โอ้
ไปจัดเพลงในไปเหี้ยวปุ่นไปจัดเพลงในไปเหี้ยวปุ่นขวาแปลว่าสะพานแก้ว
ย เฟิงปีสาว2000มาเจ็บหัวได้ครับโอเดส70นี่โอ้ เลี้ยวขวาหมายถึงว่าเลี้ยวไปตั้งขวา
ก็ ฮะ
เลี้ยวไปตั้งขวา
และสะพานภาษาเมืองว่าไง
ขวา
พี่เลี้ยวถูกละ
เออไอ้ปุ้นเนอะแหม3
พี่เป็นคนเมืองเจ้า
กิโลปุ้นเนอะมียูเทิร์นไหนแยกนี่นะ เฮ้ย
อู้บะเคลียร์หรอ
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ขวาคือสะพาน
มันก็แม่นอยู่ แต่มันเป็นมันก็คือสะพานนั่นนะแต่มันคือเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเนี่ยเบี้ยงมือเบี้ยงขวาเนี่ย
แล้วตัวยังครับคนเดียว
ก็วันนี้จะพักผ่อนออกงานมาหน้าวันนี้ก็มาออกงานด้วยกันก็เลยว่าจะฮื้อตัวเป็นคนครับ
แล้วไผ่อุ้มผู้เรื่อง
เนี่ยน้องมันอู้กันบอกหูเรื่องถึงสองคนนั่นนะเฮ้ย
เพราะว่าจัดเพลงในไปเหี่ยวมัน ผัวแปลว่าสะพานกับเมืองขอเถียงซะเนอะ
เอ้ยเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาแปลว่าสะพาน
เลี้ยวขวาแปลว่าสะพานเจ้าพี่บพิษ
มันมาได้ว่าเลี้ยวขวาคือ ขวามือ เข้าใจขวามือเหรอ
แล้วตัวยังมาขวามือแต่ว่าเลี้ยวขวา
เป็นพิษที่ผมนี่เนาะ
ขวาบ้านปีบนห้องสะพาน
เอ้ย
ถ้าขวามือหมายถึงเลี้ยวขวา
เห็นว่าปวดงีปวดขามาเปิ้งปีสาว2000เปิ่นเดือดร้อนได้เนาะ ปุ่นนะแหม3 กิโลเนี่ยอยู่เทิร์นนี่นะ โอ้โห
ตัวใจนี่ไผ่เป็นคนครับ
พงไรยี่ตั๋วเนาะ
ถ้ามีปัญหาอู้ผมรู้เรื่องถ้าให้พิษกับปี้อันตัวกันย้ายพวงมาลัยไปลายตัวปี้ยุ่มได้อ๋อ
ก็มันจะไปไงได้อย่างไรพวงมาลัยรถเมืองไทยมันอยู่ฝั่งขวา
อันปีรับรอไป
โอ้โห เงียบไปเลย
ขวาไปว่า
ขวาแปลว่า
สะพาน
สะพานเอ้ยเขาคือจะไปด้านขวาด้านขวาขวามือ
กับตัวยังว่าขวามือ
เป็นโอเวอร์เคลียร์ไอ้เนาะ
อู้บะเคลียเจ้า
แล้วก็สุมา เต้เนาะ
มาขับรถอ่ะ
ไม่ชอบอะไร
เจ้า
เอาฟังเพชรหน่อยฟังเพชรหน่อย
ฉีดตรงไหนใหญ่ตรงนั้นค่ะ
คือหมายความว่า
ฉีดตัดใดก็ใหญ่ตัดหันแล้ว
ไม่ใช่มันความหมายมันเป็นยังไง
เดี๋ยวเขาจุกรถกับบอกอันน่ะเขาจุกกู้กันก่อนแล้วอ่ะจุกกู้กันก่อน
จุก มันเป็นยังไงทำไม
แต่ก่อนเนี้ยปุ๋ยฉีดตรงไหนมันก็ใหญ่ตัดหันบางคนเข้าใจผิด
อ๋อ เออ
ปี้เข้าใจว่าฉีดตัดหันน่ะ ฉีดแบบ
หวยมือ
ฉีดหัวไปมือไม่ใหญ่
อ๋อคือ
แล้วเพจตัวเพจเนี่ยเหรอ
ป่าชาแดน
ปลาช่าแน่นปลาช่าคือปลาเหี่ยวนะกะ
แม่น
มาได้ปลาที่มาเมื่อรูนมาได้เนาะ
ป่าจายถ้าป่ามาไม่รู้คือป่าที่หลัง
อ๋อป่าที่หลังป่าช้าป่าชั่วกันน่ะเป็นคนชั่วแล้วเนี่ย
ก็ตึงมาดีนะก็ตึงเป็นนักบุญปีศาจนะหนึ่งวันนี้นะ
ป่าช้าแดนนี่กะ
ป่าช้าแดน
อ๋อพี่ไปส่งบ้านบอกพี่กัว
<laughs> จะพาไปเอาไปเที่ยวไปเหรอ
กัว
กลัวยัง กลัวผี กลัวผี
พี่ยุบหัว
ครับ ผียุ่งหัว <laughs> ครับผมวันนี้ขอบคุณโอเด70นะครับผ
เจ้า
ม
สรุปหัวคือสะพาน
กำเมืองอ่ะมันแม่นขวาคือสะพานแต่เข้าใจคือเลี้ยวขวา คือ
เลี้ยวใต้สะพาน
ถ้าตัวว่าจะอันมันก็แม่นแต่สำหรับความเข้าใจปี้คือเลี้ยวขวาคือไปเบี้ยงขวาขวามือ
ขวามือ แล้วขวานี่มันจะสะพานกะ
ก็มันก็แม่นสะพานอยู่มันจะมีขัวไม้ขัวเล็กขัวปูน แม่นก็
ขวา
เลี้ยวขวา พอ
และจัดรายการนี่กดซ้ายกดขวา
หนทางแล้วแต่หนทางนะ
จัดเพลง อ๋อแล้วแต่หนทางโอเคมีหลุมมีบ่อเนาะแล้วแต่เนาะคุคละเนาะ
แม่น
3 18 บวกมาได้เนาะ
บ่ได้ไอ้อย่างเนี้ยอู้เรื่องอย่างกันเนี่ยหนทาง
เขาอู้ไปเรื่อยๆเขาอู้ไปเรื่อยๆ
<laughs> ไปแล้วครับผม
เจ้าอายครูไม่รู้วิชาอายภรรยาไม่มีบุตร อายกระเทยอายตุ๊ดความเสียวสุดๆจะรู้ได้อย่างไร
ว้า
ป่ะ เลี้ยวขวา
ว เลี้ยวขวาครับเลี้ยว